ส่วนในอีกลักษณะหนึ่ง สำหรับผู้พูดที่รับคำผู้อื่นด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ คิดจะทำตามที่รับปากไว้จริงๆ แต่ภายหลังกลับไม่ได้ทำตามที่รับปากไว้นั้น เรียกว่า ปฏิสวะ หรือเรียกว่า รับแล้วไม่ทำตามรับ ซึ่งจะมีผลทำให้เสียชื่อเสียง ได้แก่ 1. ผิดสัญญา คือการที่ทั้งสองฝ่ายทำสัญญากันว่าจะทำเช่นนั้นเช่นนี้ แต่ภายหลังกลับไม่ได้ทำตามที่สัญญานั้น 2. เสียสัตย์ คือกิริยาที่ให้สัตย์แก่เขาฝ่ายเดียวว่า ตนเองจะทำหรือไม่ทำเช่นนั้นเช่นนี้ แต่ภายหลังกลับไม่ทำตามคำพูดนั้น 3. คืนคำ คือการที่รับปากว่าจะทำหรือไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยมีสัญญา แต่ภายหลังกลับไม่ทำตามนั้น ยังมีคำพูดอีกประการหนึ่งที่เป็นคำไม่จริง แต่พูดแล้วไม่เป็นมุสาวาท คือคำพูดที่พูดตามที่ได้ยิน ได้ฟังมา หรือเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง เรียกว่า ยถาสัญญา คำพูดประเภทนี้มีสี่อย่างคือ 1. โวหาร พูดตามสำนวนโลกที่ใช้กันจนเป็นแบบธรรมเนียม เช่น คำลงท้ายจดหมายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงหรืออย่างยิ่งเป็นต้น แม้ว่าจะไม่ตรงตามความเป็นจริง ก็ไม่เป็นมุสาวาท 2. นิยาย การเล่านิยายหรือแสดงลิเกละครเป็นต้น แม้จะเป็นเรื่องไม่จริง แต่ก็ไม่เป็นมุสาวาท 3. สำคัญผิด พูดด้วยเข้าใจว่าถูกต้อง ทั้งที่เรื่องนั้นไม่ถูกไม่เป็นความจริง เช่น จำวันผิดบอกไปโดยเข้าใจว่าถูก ไม่เป็นมุสาวาท 4. พลั้ง พูดด้วยความพลั้งเผลอ โดยไม่ได้ตั้งใจให้ผิดพลาด ไม่เป็นมุสาวาท ในการตัดสินว่าเราผิดศีลข้อ4หรือไม่ ให้ดูที่องค์ประกอบทั้ง4ประการดังนี้ 1. เรื่องที่จะนำมาแสดงนั้นเป็นเรื่องไม่จริง 2. มีจิตคิดจะพูดเท็จ 3. พูดเท็จ หรือแม้จะแสดงอาการทางกายทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมาย 4. ผู้รับสารเชื่อตามเนื้อหาอันเป็นเท็จนั้น หากครบองค์ทั้งสี่ ก็เป็นอันว่าผิดศีลข้อมุสาวาท ส่วนว่าจะมีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ 1. ความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามากน้อยเพียงใด 2. เจตนาที่จะทำให้ผู้อื่นเสียหาย 3. คุณธรรมความดีของผู้ที่ถูกละเมิด ถ้ามาพูดโกหกพระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็จะมีโทษมาก ผู้ที่ผิดศีลข้อสี่เป็นอาจิน เมื่อก่อนละโลกจึงเห็นกรรมนิมิตที่ตนทำเอาไว้ จึงมีคตินิมิตที่ดำมืด ทำให้ไปบังเกิดในอบาย โดยเริ่มต้นจากมหานรกขุมที่สี่ก่อน จะได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนัก คือ จะมีนายนิรยาบาลที่มีลิ้นยาวออกจากปาก มีลักษณะเหมือนใบมีดคมกริบ ในมือก็ถือตะบองหนาม มืออีกข้างก็ถือลูกตุ้มเหล็ก แล้วใช้ลิ้นที่เป็นดาบมาเฉือนเนื้อหนังชั้นนอกของสัตว์นรกออก แล้วใช้กระบองหนามและลูกตุ้มหนามทุบตีไปบนร่างกายของสัตว์นรก จากนั้น ก็จะใช้ถังตักน้ำคูดกรด มาสาดใส่ร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมานจนตาย เป็นเช่นนี้อยู่ยาวนาน เมื่อหมดกรรมไปสู่อุสธนรก ก็ต้องไปแหวกว่ายอยู่ในทะเลน้ำคูดกรด ได้รับทุกข์ทรมาน ตายแล้วเกิดวนเวียนอยู่อีกยาวนาน เมื่อว่ายถึงอีกฝั่งก็จะมีอีกาปากเหล็กคอยจิกร่างกายของสัตว์นรก แล้วจะถ่ายคูดกรดรดร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมาน จนตายเกิดสลับไปมาจนหมดกรรม เมื่อหมดกรรมจากอุสธนรก ก็จะไปที่ยมโลก จะถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกจับโยนลงไปในบ่อคูดกรดร้อน ให้แหวกว่ายอยู่ในนั้นจนหมดกรรม